เฮ้ยเฮ้ย เสียวเสียว
โอ้
เฮ้ย
เอาไหมแพ้เราเลยเก็บตัว
ธนาคารหย่ำมาได้ปะยังเหงื่อออก
ปังครับปังครับปัง
เด็กชายท่านสิงครับ
ไอ้เหี้ย
ร้านพออยู่
ยาวคัดง่ายมันเริ่มเข้าตรงนั้นเข้าตรงนั้นหรอ
เออ
สุดยอดไปเลย
เอาจะหมดใช่ไหม
ไอ้วุ้นวุ้นวุ้น
เอาบุญบุญบุญอะไร
โอเคเอาละเอาละเอาละ
ทำไม เขาละ